หลังพักฟื้นอยู่หลายวันทันพระเอกภณ ณวัสน์เตรียม comeback สู่สังเวียนมวยอีกครั้ง ฉากนี้ครูศักดิ์พี่ป๋อณัฐวุฒิขอจัดหนักติวเข้มวิชามวย โดยมีจอร์จหนุ่มแก๊ปจักรินมาร่วมฝึกเป็นเพื่อน งานนี้ทั้งพลและแก๊ปขอโชว์ความฟิตวิ่งลากล้อรถยาวเป็นกิโล โชว์ผ่าฟืนพร้อมซิกแพคแบบเน้นๆ พี่ป๋อถึงขนาดอวยหลังไมค์เลยว่าสองคนนี้เขาฟิตหุ่นเตรียมมัดใจแฟนๆในนับ 8 แน่นอนค่ะ
คือจริงๆตั้งใจจะ train สองคนนี้เป็นหลักอยู่แล้ว โดยเฉพาะพลเนี่ยก็คือว่ามันมีเกี่ยวเรื่องเกี่ยวโยงเกี่ยวกับพ่อเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนหน้านี้คือเราก็เหมือนถูกทำร้ายมาเร่งความฟิตกลับมาเพื่อที่จะกลับไปชกให้ได้
ถือว่าหน้ามืดครับแต่เช้าเลยครับ พลชิวไงเขาเป็นนักวิ่งอยู่แล้วไง
แก๊ปมาแบบตอนวิ่งเก่งกล้ามหน่อยๆด้วยนะ ให้มันเป็นลูกครับ คือรู้เลยว่าแบบการวิ่งมันทำไมกล้ามมันใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ยสองคนนี้เขาคือเขาเล่น weight ด้วยไงเขาเต็มที่ คือเราวางไว้อยู่แล้วว่า character เนี่ยคือต้องให้เด็กสองคนนี้โชว์เต็มที่ อาจารย์เนี่ยก็คือคอยเช็คข้อสอบอย่างเดียว
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้การฝึกของเราสองคนด้วยจอร์จแล้วก็ทันนะครับ
ซีนนี้กล้ามแน่นๆซิกแพครวมเป็น 12 แพ็คเพราะคนละ6ซิกแพคซิกแพคเป็น 12 แพ็คเลย